มีหลัก ธรรมะสั้นๆนะที่จะนำมาฝากกัน ในวันนี้ วันนี้เป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3นะ คือถ้าปีนี้ไม่มีเดือน 8 2 หนเนี่ย วันนี้ ต้องเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นะก็คือวัน มาฆบูชานะ แต่ปีนี้เป็นปีที่มีเดือน 8 2 หน เพราะนั้นวันมาฆบูชาจึงต้องเลื่อนไปเป็น เดือน 4 แทนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่า ยังไงก็ยังเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3นะเป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะอยู่ดี นะ จริงๆแล้วเนี่ย วันพระ นะ สำหรับชาวพุทธแล้วเนี่ย ต้องมีทุกวันนะ ไม่ใช่เจาะจงเฉพาะว่าวันพระ นะขึ้น 8 ค่ำแรม 8 ค่ำขึ้น 15 ค่ำแรม 15 ค่ำนะนั่นเป็นการ สมมุติบัญญัติเท่านั้น นะ เพราะถ้าเราใช้แค่เดือนละ 4 วัน นะเพื่อ ทำดี นะ นั่นแสดงว่าอีก 26 วัน เรามีโอกาสที่จะทำไม่ดีนะเพราะฉะนั้นวันพระ จริงๆแล้วต้องมีทุกวัน นะ เพราะนั้นวันพระเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะได้ตรัส นะเอาไว้เหมือนกัน ก็คือประการที่1นะให้ละชั่ว นะ ละ อกุศลธรรมทั้งหลายนะที่มันบังเกิดขึ้นนะ กับจิตกับใจนะให้ละทิ้งซะ นะ ประการที่2นะ ให้บำเพ็ญในสิ่งที่ดีหรือทำความดีนะหลังจากละชั่วไปแล้วเนี่ย ก็มาประกอบสิ่งที่เรียกว่า ความดี นะ ประการที่3นะทำจิตใจให้ผ่องใส นะหรือจิตใจให้ผ่องแผ้วนั่นคือการเจริญภาวนา นะถึงจะครบ องค์3ก็คือละชั่ว ทำความดีและทำจิตใจให้ผ่องใส นะ นี่คือ3ประการนะที่พุทธบริษัททั้งหลายนะ ควรจะ ปฏิบัติ นะในทุกๆวัน นะ มีบางคนถามว่าทำไมต้องละชั่วก่อน และทำดีก่อนไม่ได้หรอนะ คือถ้าเราทำความดี นะ แต่ชั่วเราไม่ละ อะไรจะเกิดขึ้นนะความดีที่เราทำมันก็จะความดีที่เศร้าหมองมันเป็นความดีที่ไม่บริสุทธิ์ เพราะทำด้วยจิตที่ มีแต่ความชั่ว นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำความดีนั้นให้ละ ความชั่วก่อน นะอุปมาเหมือนอะไรอุปมาเหมือนเราไปซื้อ เสื้อผ้ามาชุดหนึ่ง นะ เป็นเสื้อผ้าที่สะอาด ที่สวยที่งาม แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย เรากลับสวมใส่เสื้อผ้านั้นโดยที่เราไม่ชำระร่างกายที่สกปรกด้วยเหงื่อใครเสียก่อน ถึงแม้ว่าเสื้อผ้าจะดีจะสวยมันก็จะเปรอะจะ สกปรก ไปด้วยเหงื่อใคร นะเพราะฉะนั้นเราต้องอาบน้ำ ชำระร่างกายให้ สะอาดบริสุทธิ์ซะก่อน นะถึงจะใส่เสื้อผ้าที่สวยที่งามได้อุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น นะเพราะฉะนั้นต้องละความชั่วซะก่อนเพื่อเปิดพื้นที่ ให้ความดีนะเข้ามาทดแทนนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ นะ ให้กดติดตามด้วยครับ